สิ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์นะครับก็คือกลุ่มมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสครับมีโรงแรมแห่งหนึ่งครับถูกมิจฉาชีพเหล่านี้งัดเข้าไปอยู่ในโรงแรมใช้ของโรงแรมขโมยของจากในโรงแรมเอาไปขายให้กับคนที่ติดค้างอยู่ในโรงแรม เนี่ยฮะคนแบบนี้ในจังหวะแบบนี้เป็นสิ่งที่ซ้ำเติมผู้ประกอบการนะครับติดตามจากรายงานของคุณภัสราจิตคำครับ
เจ้าของโรงแรมรถไฟหาดใหญ่นำทีมข่าวเข้าสำรวจห้องพัก หลังมีกลุ่มที่อ้างว่าเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม ปีนหลังคางัดแงะเอาเหล็กดัดบริเวณหน้าต่างออก ลักลอบเข้ามาพักอาศัย ที่สำคัญยังซ้ำเติมด้วยการเข้าไปขโมยสินค้าในร้านสะดวกซื้อ หยิบฉวยทั้งขนม อาหาร กวาดเอากระเป๋าหนัง ผ้าปาเต๊ะสินค้าของฝากใส่ถุงขึ้นไปบนห้องพัก และยังเอาขนมอาหารที่ขโมยมาขายให้กับผู้ประสบภัยคนอื่นๆ ที่อาศัยและติดอยู่ในโรงแรม
เราก็เข้าไปตรวจสอบ ซึ่งไม่เหลืออะไรเลยในร้านเหลือแค่ชั้นวางกับตู้เปล่าๆ ค่ะ แล้วก็พอขึ้นมาดูบนห้องก็เห็นว่ามีของของเรา อยู่ในถุงดำที่เขามาพักที่เราด้วย
ก็คือขโมยของของเรา
ค่ะ ขโมยของเรามาพักที่เราแล้วเอามาขายในโรงแรมของเรา
ขายให้ใครยังไงคะ
ขายให้คนที่พักอยู่ในนี้ค่ะ ที่ติดอยู่ในนี้เหมือนกัน
อยู่ใน front เนี่ยพี่ยังอยู่หน้า front ไง
วันเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน มีผู้ประสบภัยเข้ามาอาศัยเต็มพื้นที่โรงแรมรวมกว่า 400 คน ทั้งใช้ช่องทางปกติและช่องทางบันไดหนีไฟ บางส่วนปีนหลังคาหนีน้ำ แต่มีคนบางกลุ่มเข้ามาหาพนักงานโรงแรม เคาะประตูขอกุญแจห้องด้วยท่าทีที่น่ากลัว และข่มขู่ว่าหากไม่ให้เข้าพักจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เมื่อเข้ามาตรวจสอบในห้องพัก พบร่องรอยต้มน้ำใบกระท่อมดื่ม และสร้างความเสียหาย
ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงว่า คนที่มาซื้อเนี่ยขายของแพงขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ย แต่พี่ยังอยู่ในห้องไงพี่ไม่กล้าออกมาเพราะเขารู้ว่าพี่เป็นพนักงานที่นี่ไง
ตอนนั้นก็คือนาทีชีวิตเหมือนกัน
คือใช่ค่ะคือเขาจะทำอะไรพี่ก่อนนะแล้ว เมื่อวันที่ว่าสุดท้ายก็คือวันนั้นก่อนเท่าแก่พี่จะมาวันที่27อ่ะเขาขู่พี่ไงว่าถ้าไม่ให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะฟ้องโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนั้น ก็หลายคนไง
ล่าสุดทางโรงแรมเข้าตรวจสอบและล็อกกุญแจประตูหน้าต่างทุกบาน แต่เช้าวันนี้ยังพบร่องรอยหน้าต่างห้องพักถูกเปิดออก จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลความสงบเรียบร้อย อย่าให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก ทั้งนี้จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด